อยู่หมองหยังบอกมา ปิดหม้อนั่นเนี่ยเอ้ยอุ่นหม้อเขียวไว้เนี่ย
จ้ะ
เอาเฮ็ดได้กินจ้า เบิ่งทอดเนี่ยให้แน่เด้อ
ค่ะ
ทอดเนี่ยก็ยกว่ามันเนี่ยเกี่ยวนะ
เนี่ย อันถึงมาไปเลยไป ก้อยก้อยมีเลือดสอง
เคียงลงมามาเอาไปทำก่อนไหนแล้ว
เกือบเออลงมา เกือบเกือบมาล่ะ
เอาคนว่าจะส่งว่ามันเอาไปเอามือเคยมันเอา นี่ว่ามันส่งไปเด้อ จะส่งจะมา ที่จะบอกที่มา หา มาไม่ได้จะโก เอามันก็นี่ ได้มันก็นี่ยัดเข้าไปในไลน์ก็ดี
สองได้เลย
อันนี้จะเป็นช่วงไหนของมันนะพี่
อันนี้เหรอ
ใช่
ยานี่เครื่องใดเครื่องยา อันนี้มันเป็นช่วงใดของเนื้อ ต้มนี่ไหม
ข้างใน
เครื่องในอ๋อ
ปากน้ำ
ครับ
ปากน้ำ นี่ปากน้ำ
ก็มันเป็ดนะ ยิ่งขนาดลูก ยิ่งขนาดลูกเออยิ่งขนาดลูก
เอาให้ลงพอลูก
ตายตามเลย ยิ่งของตาม ยิ่งเจ้าของ ยิ่งเมียแล้วก็ยิ่งเจ้าของ ตายลูกเห็นหนาวเห็นพ่อกับแม่ยิ่งกันตายตั้งหนาวโอ้ตาย ลูกชีวิตลูกจะอยู่ยังไงต่อไป อันนี้ก็ไม่เลือดนะ
อันนี้ไม่เลือด
ไม่เลือดนะครับมันสองไม่เลือดนะ
ครับ
แล้วก็ไม่เลือดนะ ผัก
ผักสดๆเลยนะ
ต้นหอมยังไม่มีเอ้ย นี่เป็นปานบ่
แม่ไม่ว่านนะลูก
หาแมงวัน
ฟูด
อืม
นี่อันนี้เป็นเนื้อนะ
ครับ
ก้อยเนื้อ
นะ
น่ากินมาก
สี่ฟู
จานละเจ็ดสิบบาทเนาะคุณแม่
เจ็ดสิบค่ะ
ก้อยเนื้อ
อ่านี่ก็ไม่เลือดเนาะสอง
อันนี้ไม่เลือด
แล้วก็เลือดหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็เลือดหนึ่งครับ
แม่ไม่ต้องก็ได้มันจะได้
อันนี้จะใส่เลือดนะ ก้อยใส่เลือดบางคนก็ไม่ชอบเลือดก็สั่งได้เนาะนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ใช่เอาไปยังล่ะจะไปเอาเงิน
อัพลง YouTube เขามี
อันนี้จะแบบใส่เลือด
พวกไอ้รายการอาหารขนาดกินเขายังกินให้ลงเห็นเลยนะนาง กินกินออกทีวีนี่ก็ได้ตังค์เด้อไปออก YouTube นี่ก็ได้ตังค์เด้อ
ไม่ได้ดูให้หรอวะ ยังไม่ได้
อันนี้จะเป็นลาบอะครับ
เอายังไงหลวงพ่อไป
ลาบเลือดลาบสุกค่ะ
ลาบลาบ
ไป
ไปแล้ว
สุกเนาะ
แล้วไปไปย่าย เนี่ยกินเนี่ย
เล่นแล้ว
พอจะแซง
ไปแล้ว
ไปเนี่ยคุณพ่อ
ต้ม ครับผม
จานนี้ก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะแม่เนาะ
เจ็ดสิบบาทครับ
น่ากินมาก ชื่อร้านอะไรนะแม่ชื่อร้านที่นี่
ร้านแม่นางค่ะ
ร้านแม่นางนะอยู่ อำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอ อำเภอเมืองเนาะจังหวัดขอนแก่นนะหมู่บ้านสะอาดใช่ไหม นี่
ส่วนมากเขาจะเลี้ยงลาบ
อยู่ติดถนนเลยนะ
ลาบก้อยทำเองค่ะ
อะไรนะแม่
เขาจะเรียกร้านลาบก้อยทำเอง
ร้านลาบก้อยทำเองนะ
ใช่ของเจ๊นางกอไผ่ลาบก้อยทำเอง
ของเจนาง นี่นะบริเวณร้านนะก็มีที่นั่งนะ
เจ๊นางกอไผ่ลาบก้อย
โอ้ บริเวณร้านนี่ร่มรื่นมากนะกว้าง นั่งสบายนะ
ต้มมันสองโมงเลย
บีบแกพี่พี่พ่อบีบแกว่าลูกมาเอา ของพวกนี้ลูก บีบได้ก็ต้องมาจ้า
อันนี้เขาจะไว้เป็นทำพวกต้มนะพี่เนาะ จะหั่นไว้อย่างนี้นะไว้ทำต้ม
แบกมาโหลด
ข้าวเหนียวนี่เอาปะครับ บอกครับครับ ได้น้ำไม่ยังไปครับ
ต้มที่นี่ขายเท่าไหร่นะพี่ถ้วยเท่าไหร่นะ
ได้หมดแล้วหมอ
ถ้วยละเจ็ดสิบบาทนะ
เดี๋ยวจะต้มเนาะ
โอ้ เยอะมากนะ
แกเอาไปเลิกเอาไปมาเลย
ที่นี่ที่นี่เมนูแนะนำมีอะไรบ้างที่นี่
ไปจุค่ะ
ซอยจุป่ะครับ
ได้ค่ะ มันนั่งแบบนี้มัน มีตัวเริ่มจะมันไหน
เสือร้องไห้ยังไม่มีใช่ปะ
ยังไม่ย่าง
พี่แม่นุ่มนึงเลยงามแต่แม่นุ่ม
หืม
ไม่คน
น้ำซุป อ้าวน่ากินมากนะ
ครับแก้วท่านใดเนาะ ไอ้เขาบอกว่าพอได้บอกลูกสาวไม่ต้องส่ง เราไม่สวย นี่คือสวยของใจก็ปล่อยย่างง่าย
อู้เป็นตาแซ่บ
อืม
ไม่เยอะ
เอาส้มเสร็จแล้วครับ
ต้มเสร็จแล้ว อืม
ว่าเนี่ย มันก็มีแต่เครื่องอ่ะ
ให้เนาะ นี่กับไส้ย่าง จะหมัก
เจ้าครับอันหนู
วันนี้มาแต่เช้า
แมนครับมีแถวเด้อ แถวสามข้าวเหนียวมีแล้วเนาะ นะครับ
อะไรนี่ขวดยังไงเนี่ย
อืม
ได้จานได้ซอยไหมลูก
ไม่ได้ลงหรอกแก้วเดียวเดียวสร้างแค่รถ
ครับ นี่ย่าเอาไปน้ำผัก
ก็จะออกมาเมื่อไรได้เมื่อไหร่
ได้ยังครับ เอาเจอเพิ่มอีก
จ้า
มาเลยถั่ว
ไม่หน่อยให้
ไว้นั่นแหละ
นะจัดสวยๆเด้อถ่ายรูปเด้อจัดสวยๆเด้อ มันแตกวะ